กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
ข้าวเที่ยงแฟนวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่กิ่งเปิดเจอใน TikTok มาค่ะ แล้วก็อยากกินมากๆทำเมนูนี้ด้วยกันนะคะ วันนี้กิ่งจะใช้ปีกกลางไก่ทั้งหมด สิบสอง ปีกค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศของเราลงไปรากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียมตะไคร้นะคะ
มี
แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
คะ แล้ว
ทุกอย่างคือกิ่งกะเอาหมดเลยเอารสชาติที่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำเปล่าสะอาดลงไปให้ท่วมไก่นะคะค่อยๆคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ตะหลิว
เปิดไฟแล้วก็ปิดฝาแล้วเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรากันค่ะ ปีกกลางไก่ต้มน้ำปลาของเราต้องทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ บอกได้เลยว่าเข้ากันสุดๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกล่องข้าวแฟนวันนี้นะคะ
อืม อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
อืม
อืมมันซื้อมา แต่ว่าไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวชิมดูก็รู้ ใช้มือได้ไหม อืม อืม อร่อย เปื่อยมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราไม่ได้ชิมเลยอร่อยไหม
อืม อร่อย เปื่อยมาก เอาเอา โมม อืม อร่อย รู้ได้ไงว่าอยากกิน